ที่ห้องประชุมพระธาตุขามแก่นได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายณัฐพลวิเชียรเพิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุมวาระการประชุมประกอบด้วยการแนะนำหัวหน้าส่วนการงานที่เข้ารับหน้าที่ใหม่ในจังหวัดขอนแก่นการมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรการประกวดตลาดดีมีมาตรฐานประจำปีพุทธศักราช 2551 พร้อมทั้งวาระอื่นๆในที่ประชุมพร้อมกันนั้นนายจุลนพทองโสภิตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้เข้ารับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นในการประกวดตลาดดีมีมาตรฐานประจำปีพุทธศักราช 2511 ในระดับตลาดขนาดใหญ่ที่มีแผงจำหน่ายสินค้าตั้งแต่ 100 แผงขึ้นไปสำหรับการประกวดดังกล่าวจัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาปรับปรุงตลาดสดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามมาตรฐาน 4 ด้านประกอบด้วยด้านสุขลักษณะทั่วไปด้านการจัดการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยอาหารและการคุ้มครองผู้บริโภคและด้านการมีส่วนร่วมของผู้ค้าและผู้ซื้อสำหรับรางวัลชนะเลิศที่ได้รับประกอบด้วยโล่รางวัลประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัล 250,000 บาทเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและการพัฒนาของตลาดต่อไป
เงินรางวัล 140,000 บาท แวงน้อยอำเภอแวงน้อยเงินรางวัล 160,000 บาท
ตัวแทนนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการงานลงพื้นที่มอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสตามชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่ลงทะเบียนตามโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันและร้านค้าข้าวแกงชุมชนที่เข้าร่วมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านกับร้านข้าวแกงชุมชนเพื่อเป็นการมอบกำลังใจและอวยพรปีใหม่เนื่องในปีพุทธศักราช 2512 เป็นการเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตในปีใหม่ของประชาชนสำหรับกระเช้าของขวัญที่นำไปมอบให้ประกอบไปด้วยผลไม้ขนมนมและเวชภัณฑ์การรักษาพยาบาลพร้อมกันนั้นคณะยังได้เข้าขอพรจากผู้สูงอายุตามชุมชนต่างๆรวมถึงการเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปภายในชุมชนอีกด้วย
เทศบาล
นายจุลนพทองโสภิตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 บ้านหนองใหญ่และศาลาชุมชนหนองใหญ่ 1 เทศบาลนครขอนแก่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดการบริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมพื้นที่ให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้รับบริการสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม นายจุลนพทองโสภิตกล่าวว่าเนื่องจากสถานบริการด้านสาธารณสุขในเขตชุมชนเมืองไม่เพียงพอและประชาชนเข้าถึงการบริการไม่สะดวกจากการสำรวจมีผู้มารับการบริการจำนวนกว่า 60 คนต่อวันแต่ในปัจจุบันมีผู้มารับบริการมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าทำให้ประสบกับปัญหาในการให้บริการประชาชนไม่ทั่วถึงซึ่งเดิมสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหมด 4 แห่งจึงได้มีการก่อสร้างศูนย์บริการแห่งใหม่เพิ่มขึ้น โดยนิมนต์พระธรรมดิลกเจ้าคณะภาค 9 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเจิมอาคารศูนย์บริการและศาลาชุมชนหนองใหญ่ตามหลักพุทธศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 และศาลาชุมชนหนองใหญ่ 1 จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการให้ประชาชนชาวเทศบาลนครขอนแก่นได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 นี้ก่อสร้างขึ้นในบริเวณที่ธรณีสงฆ์ของวัดป่าสิริวัณวนารามชุมชนหนองใหญ่ 1 ภายใต้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณการก่อสร้างจากเทศบาลนครขอนแก่นจำนวนเงิน 4,440,000 บาททั้งนี้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นยังได้ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 9 รูป เทศบาลนครขอนแก่นขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนหนองใหญ่และชุมชนใกล้เคียงใช้บริการดูแลตรวจสุขภาพจากศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 หนองใหญ่และประชาชนชาวขอนแก่นซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่ต้องการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นสามารถใช้บริการจากศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลนครขอนแก่นทุกแห่งหากท่านใดต้องการติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043 242 478
ค่ะขอเชิญ
คุณจ่าสอนนั้นพร้อมแล้วครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านได้
ที่ห้องประชุมศรีโหสำนักงานกิจการสภานายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานการประชุมการจัดเตรียมงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวระหว่างวันที่ 8-15 เมษายนประจำปีพุทธศักราช 2552 ณ บริเวณบึงแก่นนครและถนนศรีจันทร์โดยกิจกรรมที่จะสอดคล้องกับชื่องานอันได้แก่พิธีทำบุญตักบาตรพิธีรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุการประกวดเกวียนบุปชาติขบวนแห่สงกรานต์การแสดงดนตรีพื้นเมืองของโรงเรียนในเขตเทศบาลและคอนเสิร์ตจากคณะลูกทุ่งหมอลำชื่อดังมากมายซึ่งได้ร่วมประชุมหาแนวทางกับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมดำเนินการเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นและส่งเสริมอาชีพของประชาชนในท้องถิ่นอีกทั้งเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ให้คงอยู่ต่อไป
ขอพร เสร็จแล้วก็ปล่อยขบวนแห่ ถูกไหมฮะวันที่13 ขบวนแห่สงกรานต์อยู่ในขบวนเดียวกับขบวน
ต่างๆครับสำหรับกิจกรรมกีฬาก็สำหรับ
นายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานในการทำบุญขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2552 ของสถานีดับเพลิงบึงทุ่งสร้างเทศบาลนครขอนแก่นมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการให้กำลังใจกับข้าราชการเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงบึงทุ่งสร้างในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดปีพุทธศักราช 2552
ขึ้นมานั่งตรงกลาง
สถานีดับเพลิงบึงทุ่งสร้างเป็นสถานีดับเพลิงแห่งที่ 5 ของเทศบาลนครขอนแก่นมีหน้าที่เฝ้าระวังด้านอัคคีภัยและภัยต่างๆให้กับชุมชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันกับทุกศูนย์พร้อมทั้งให้บริการประชาชนในทุกๆด้าน ที่บริเวณลานกลางแจ้งเวทีสวนสาธารณะ 200 ปีริมบึงแก่นนครนายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดงานวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2552 ที่เทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนให้มีความเจริญงอกงามทางด้านร่างกายและจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา ซึ่งเด็กและเยาวชนจะเป็นกำลังที่ดีของประเทศชาติในอนาคตอีกทั้งเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลโดยบรรยากาศมีการเล่นเกมรับของรางวัลของเด็กการแสดงบนเวทีการวาดภาพการตอบปัญหาพร้อมกันนั้นงานดับเพลิงเทศบาลนครขอนแก่นยังได้นำรถกระเช้าสูงกว่า 30 เมตรพร้อมรถกู้ภัยขนาดเล็กให้เด็กๆได้ร่วมทดสอบการใช้งานอาทิการโรยตัวหนีภัยจากที่สูงจากปล่องผ้าการกระโดดจากที่สูงลงสู่กระบะลมด้านนายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีกล่าวว่าในปีนี้เทศบาลนครขอนแก่นได้ร่วมกับสำนักการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้ง 11 โรงเรียนและหน่วยงานเอกชนได้จัดกิจกรรมมากมายให้กับเด็กและเยาวชนซึ่งคาดว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆในครั้งนี้ภายใต้คำขวัญที่ว่าฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคี
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ วันนี้เทศบาลนครขอนแก่น สำนักการศึกษาร่วมกับ 11 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลได้พร้อมใจกันมาจัดงานวันเด็กที่หน้าหอบุญมังริมบึงแก่นนครแห่งนี้นะครับ ทั้ง 11 โรงเรียนได้นำของขวัญของรางวัลหลายหมื่นชิ้นพาเด็กๆเล่นเกมให้ความรู้ให้สาระแล้วก็มีการแสดงมากมายหลายสิบชุด เพื่อให้เด็กทั่วเมืองขอนแก่นได้พร้อมกันมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้มาสนุกสนานมารับความรู้และโดยผู้ปกครองที่พาเด็กมาก็จะได้รับความเพลิดเพลินไปด้วยซึ่งเทศบาลนครได้จัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้อยากจะขอเรียนให้ทราบว่าเราทุกคนโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้บริหาร ครูบาอาจารย์ทั้งหมดได้พร้อมใจกันมาจัดงานณสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะนำความสุขมามอบให้กับเด็กๆให้เด็กได้ตระหนักในคุณค่าให้ผู้ปกครองได้ตระหนักในคุณค่าของเด็กๆและเด็กก็ตระหนักในคุณค่าของตนเองว่าเราน่าจะเป็นกำลังที่สำคัญของชาติต่อไปในอนาคตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันสำคัญวันเด็กแห่งชาติในวันนี้จะนำมาซึ่งความสนุกความเพลิดเพลินให้กับเด็กทุกคนครับ